ามเริ่ม
สวัสดีครับผม ครับพบกันอีกเช่นเคยกับหมอแป๊ะนะครับจากศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยดีเมืองระยองนะครับพิกัดอยู่ที่วัดมาบข่าบ้านสวนแม่เบียน นิคมพัฒนาระยองเรานี่เอง วันนี้นะครับก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากการบำบัดรักษาก็มาทำเป็นลูกประคบ ไว้คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อที่แข็งตึง นะครับวันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกประคบนะครับ ขั้นตอนนะครับง่ายๆนะครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับพวกกรรไกร พวกเชือกนะครับแล้วก็ผ้า ดิบนะครับด้ายดิบผ้าดิบนะครับ แล้วก็มีกิโลวัด นะครับเขียงมีด อุปกรณ์ นะครับที่ต้องทำมีแค่นี้แล้วก็ส่วนสมุนไพร ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีอันนี้คือหั่นไว้แล้วนะครับหั่นเตรียมไว้แล้ว หลักๆก็จะเป็นพวก มีมะกรูดนะครับใช้ผิวมะกรูดนะครับผมสมุนไพรสดนะครับ แล้วก็ขมิ้นอ้อยขมิ้นชันนะครับไพล ว่านเถาเอ็นเหลืองเถาเอ็นอ่อน พวกเถาโคคานนะครับพวกนี้ครับที่ใช้อยู่แล้วก็เราก็จะมี ใช้พิมเสนการบูร ตัดด้วยนะครับ ก็จะใช้พวกนี้เป็นหลักๆนะครับ หลักๆเลยมีใบพลับพลึงด้วยนะครับแก้ปวดเมื่อยแก้ฟกช้ำนะครับ มีใบส้มปล่อย นะครับอันนี้ก็หั่นเป็นฝอยไปแล้ว หั่นไว้ใส่ รวมคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับหอมเลยนะครับสมุนไพรสดก็จะมีเกลือนะครับเกลือสินเธาว์นะครับเกลือเม็ดใหญ่ๆนะครับใส่ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนหลังจากที่เราเตรียม หั่นนะครับเป็นชิ้นเป็นฝอยที่พร้อมที่จะ บรรจุแล้วนะครับ ขนาดของ ผ้าฝ้ายด้ายดิบเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่35 คูณ 35 เซนนะครับเท่ากัน หน้ากว้างเท่ากันนะครับความยาว น้ำหนักนะครับ แล้วแต่เราจะใช้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กของลูกนะครับลูกนี้ก็จะอยู่ที่350 กรัมนะครับ350 กรัมนะครับก็จะเปิด นะครับจะหยิบพวกนี้นะครับเนี่ยอันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะหยิบพวกนี้นะครับใส่ นะครับใส่ผ้า ขาวบางนะครับ ผ้าดิบนะครับที่เตรียมไว้ นะครับแล้วก็ นะครับ เก็บชาย4มุม นะครับให้เข้ากัน นะครับชั่งน้ำหนักดู ครบนะครับ300ไม่พอก็ ค่อยเพิ่มเอานะครับเพิ่มหนักเอานะครับเพิ่มหนักดู พอครบ350กรัม นะครับครบ350กรัม นะครับ ครบ350กรัม ก็จับ ชาย ผ้านะครับสี่มุมเข้าหากัน นะครับคลี่ มุมที่เหลือ มุมย่อยนะครับ ออกแบบนี้นะครับแล้วก็จับเข้าหากัน จับเข้าหากันจับเข้าหากันแบบนี้ง่ายๆนะครับเข้าหากันแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ นะครับเอามือขยำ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  ขยำ นะครับ ให้เขาเป็นลูกกลมๆนะครับคลี่ผ้าตรงมุมนี้พวกนี้นะครับดึงผ้าให้มัน ดึงผ้าแต่ละมุมแต่ละมุมที่เราจับขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุน นะครับพอ เราได้ นะครับ เป็นกลมๆแล้วแบบนี้นะครับกลมแบบนี้แล้ว ก็จะเอาด้ายดิบ ด้าย นะครับที่เราเตรียมไว้นะแต่ว่าด้ายสีหรือว่าด้ายขาวผมจะลองด้ายขาวดูนะครับ ครับให้พัน นะครับจับขนาดขวาก็จับซ้ายนะครับ เหลือชาย อันนี้ไว้ประมาณ1 ฟุตไม้บรรทัดนะครับ พัน นะครับพัน สัก2 รอบ แล้วก็มา มัดเงื่อนตาย มัดเงื่อนตาย นะครับรอบเดียวก่อนเราค่อยคลี่ผ้าลง ทั้ง4 มุม นะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้แน่น เวลาไปโดน <coughs> ความร้อน จะไม่ยุบไม่ย้วย นะครับ จากนั้นนะครับค่อย มัดเงื่อนตายอีก1 รอบ เสร็จจากนั้นนะครับ จะเก็บชายผ้า เพื่อที่จะ ม้วน จะเก็บนะครับทีดึงชายผ้า1 มุมก่อนมุมที่2ก็เข้าหากันแบบนี้ก็เข้าหากันแบบนี้ มุมที่3ก็เข้าหากันแบบนี้ ครับมุมที่4ก็เก็บ เข้าหากันแบบนี้ ง่ายๆเห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจากนั้น ก็พับลงมา ให้ปลายเนี้ย ลงมาถึงนี้พอดีนะครับ จะมุมแหลมพอดี นะครับ กะดูนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งข้อนิ้วมือพอดี1นิ้วมือพอดี ความสูงนะครับ จะพอดีที่เรากำพอดีครับ เก็บชายทั้งสองข้างเข้า แล้วก็ค่อยหมุนนะครับ เก็บ แบบนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ จากนั้น นะครับ เห็นไหมครับ ที่เราเหลือไว้นะครับหนึ่งไม้บรรทัด ก็จะมา เข้าที่ล็อกนี้นะครับ เก็บเข้าที่ช่องนี้พอดี นะครับ จากนั้นนะครับ ให้หมุนนะครับได้ นะครับ ถ้าใครไม่กลัวเปลือง ก็ พันแบบนี้ไปเลยนะครับ พันแบบนี้ไปเลยนะครับ พันแบบนี้ไปเลย เก็บไปเลยนะครับ เก็บนะครับ ต้องการความแน่นก็ค่อยๆหมุน นะครับค่อยๆเก็บไปแบบนี้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่กลัวผ้าเปลืองนะครับ ก็จะใช้เป็นสับหว่างเอานะครับ เหลือไว้ประมาณสัก1ข้อนิ้วมือเห็นไหมครับ ไว้ให้มัดให้ได้ที่มัน เหลืออยู่ให้มัดได้นะครับ ใช้แรงนิดนึง นะครับ เก็บ ตรงช่วงนี้นะครับ ให้มาจดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็ได้นี้ หากรรไกร นะครับ กรรไกร นะครับ ตัดชายนี้ให้มันเท่ากัน แล้วก็ตัด นะครับ ตัดแล้วก็มัด เข้าหากันแบบนี้ สัก2รอบนะครับ ถ้ามันยาวก็มัดอีก1รอบ นะครับ แล้วก็มัดเงื่อนตายอีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะครับ จับ ทั้งสองมุมนี้นะครับ หมุน แบบนี้ นะครับ จากนั้น เก็บชาย เราจะใช้มือดันหรือว่าจะใช้ไม้มีไม้ก็ใช้ไม้ นะครับ เก็บก็จะเก็บ ปมที่เราปลายที่เราหมุนนะครับ เก็บลงไป นะครับ เก็บลงไปแบบนี้ นะครับ ก็จะได้ ลูกประคบสมุนไพร เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับนำไปใช้กันง่ายๆ นะครับโอเคนะครับใครท่านไหนที่สนใจนะครับที่จะบำบัดรักษาสนใจที่จะมาเรียนรู้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0931497978 065 324 7856 นะครับจองคิวได้ก่อนล่วงหน้านะครับจากศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยดีเมืองระยองสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ